กันแล้วครับ เดี๋ยวครับผม ฝากติดตามด้วยครับ คันไม้ไผ่ครับผม คันยอก สิเป็นยังไงกะ ไปรอลุ้นกันครับผม ไปครับ นี่ครับผมทุกคน ได้ขึ้นมาแล้วครับ ผลงานเหยื่อสด นี่ครับ ตัวหนึ่ง ตัวสวยอยู่ครับผม ตอนที่ผม ตีอยู่มีน้องโทรเข่าครับ เลยไม่ได้ถ่ายไว้ ช็อตกัด โอเคครับผม ตามต่อเลยครับเผื่อจะมีอีกแต้ม กันแล้ว กันแล้วครับผม โดนครับโดน โดนเต็มเต็ม โดนนะครับไอ้ขึ้นมาแล้วครับผม อึ๊บไอ้ครับผมขึ้นมาแล้ว นี่ครับนี่เลยครับผมขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับผม ฝากผลงานเลยครับ วันหยุดหาอยู่หากิน นี่ครับใส่ พอได้ต้มอยู่ครับสองตัวปลาเกลือครับไม่ใส่กับพอใช้ได้อยู่ ผลงานเหยื่อสดครับผม ดูต่อเลยครับ นี่ครับผมขึ้นมาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง ดูครับ ขึ้นมาแล้วครับผมนี่ครับผมตัวที่สามครับ ผลงานเหยื่อสดครับนี่ครับผม ตัวที่สี่ครับ ที่เดียวกันเลยครับนี่ ที่เดียวกันครับตัวที่สามเลยครับ กัดที่เดียวกันเลย ครับผมตามตัวครับผม จะมีตัวที่ห้าไหม ลุยครับ นี่ครับผมได้อีกแล้วครับผม ผลงานเหยื่อสดครับนี่ครับเหยื่อสดเต็มปากเลย เดี๋ยวไปดูต่อครับว่าจะได้อีกไหม นี่ครับผมผลงานร่วมมือนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หาตัวครับผมครับผมแต่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับช่องวันหยุดหาอยู่หากินคลิปหน้าที่ไปทางไหนก็อย่าลืมติดตามด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ